สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชมคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้ออ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาแล้ว ตามต่อลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ร่วมลาวพัฒนาสามสำนักเด้อท่านผู้ชม แม่นาง พ่อกมสิบ ปู่สังขะร่วมสามสำนักเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินหน่อยสิมาสรุปให้เบิ่งนำเนาะคะเนาะว่างวดที่ผ่านมามีสำนักใดเขาแน่ท่านผู้ชม เก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อ งวดมื้อนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ มาสาท่านผู้ชม มาช้าแต่ก็มาเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบคลิปวิดีโออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูหน่อยนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์โชคประทานพรท่านผู้ชม เด่นบนล่างนะคะเนาะ เลขเด่น บนล่าง เลขเด่นบนของอาจารย์เข้าไปที่เด่นสามเด้อค่ะเด้อเจาะแตกแปดสองตัวกลับท่านผู้ชมแปดสองสองแปดตัวกลับเลขเด่นล่างอาจารย์บ่มาเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของอาจารย์ต้อยนำโชค อาจารย์ต้อยนำโชคเจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นของอาจารย์กอดข้อกันมาท่านผู้ชม ตามต่องวดหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันท่านผู้ชมอาจารย์ต้อยนำโชค อาจารย์โชคประทานพรเนาะค่ะเนาะ ต่อมาของพกมสิบพกมสิบงวดที่ผ่านมาล่าสุดเลขเด่นกับเลขเจาะหลุดเด้อท่านผู้ชมเข้าไปที่หลักหน่วยบนล่างเนาะค่ะเนาะ หลักหน่วยบนล่างของพอกอดข้อกันมาเด้อท่านผู้ชมสองสามสามสองนะคะเนาะ เอาตามต่องวดหน้าในคลิปนี้ท่านผู้ชมคลิปนี้ปล่อยสามสำนักเด้อค่ะเด้อ ต่อมาปู่สังขะเหล็กวิน เหล็กเด่น เหล็กวินวินกันบ่ได้เนาะค่ะเนาะเหล็กเด่นเข้าไปที่เด่นสามท่านผู้ชมเจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อ สามตกเกือบมันแตกท่านผู้ชมสามสอง เหล็กมันออกเบิ้ลนะคะเนาะเบิ้ลหน้า ปูเจาะบ่แตกแต่ว่าเหล็กเด่นปูเดินดีเด้อท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาดเลขเด่นเดินดีมากเลยนะคะล่าสุดเข้าไปที่เด่นสาม ต่อมาพอเสียงเงินพอเสียงงุดหลุดเด้อท่านผู้ชมพอเสียงเงินหลุดทั้งเลขเด่นและก็เลขจับคู่นะคะ ต่อมาของแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามนะคะเนาะ เจาะบอแตกจับวินกันเลขบอกอดข้อกันมาเด้อท่านผู้ชมแต่เลขเด่นเดินดีมากเลยนะคะเด่นศูนย์เก้าแปดเข้าไปที่เด่นแปด ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชมแม่นางเด้ง บนล่างเด้อท่านผู้ชมของแม่นางแตกบนล่าง เด้อค่ะเด้อเลขวินเลขวินแตกท่านผู้ชม แปดสี่สองสามเก้าห้าแตกไปที่แปดสองแล้วก็สองสามสามสองตกกลับเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหากท่านใดวินเอาเด้งทั้งบนและล่างหนูน้อยขอแสดงความยินดีนำเด้อค่ะเด้อเลขติดบ่มาท่านผู้ชมเลขวิ่งเข้าไปที่เด่นแปด ดีใจกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยกับหมานอยู่ท่านผู้ชมลืมถามเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมา ฟันรูดนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ชุดนี้เจอกันในคลิปสรุปลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ เด่น ร่วมเลขเด่นหนูหน่อยหกสูตรท่านผู้ชมเด้งทั้งบนและล่าง สำหรับท่านใดถือยินดีนำเด้อท่านผู้ชมขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเลขเด่นเดินดีเลขติดก็เดินดีนะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขเด่นเข้าไปที่เด่นแปดเลขติดกอดข้อกันมาเลยท่านผู้ชมแปดสองสองแปดสองตัวมาหนึ่งตัวบอมาเด้อท่านผู้ชมสองตัวสูตรสองเจ็ดกับแปด เข้าไปที่เด่นแปดท่านผู้ชม ไม่มาด้วยกันท่านผู้ชมบอมาแต่ว่าเป็นเลขดับคู่บนล่างสี่เก้าเก้าสี่ดับเอาอยู่นะคะหลักร้อยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ชนปังเลยเนาะคะเนาะหลักร้อยแอดมินหน่อยเข้าไปที่เด่นสอง สอง สอง แปดท่านผู้ชมกอดข้อกันมาล่างอีกสอง สาม สาม สอง สูตรหลักร้อยนี่เดินดีมากเลยเด้อท่านผู้ชมถ้าหลุดแล้วก็จะ เดินดีมากเลยนะคะ ย้ำเด้อท่านผู้ชมหลักร้อยเน้นอยู่หลักร้อยแต่ว่า ให้เอาไปเทียบใส่หลักอื่นนำ ไม่ได้เดินดีแต่หลักร้อยนะคะเดินดีได้ทุกหลักเด้อท่านผู้ชม คลิปสรุปเจอกันนะคะเด้องวดที่ผ่านมาวิ่งฟันรูดเจาะแปดมาตามนัดแปดสองสองแปดนะท่านผู้ชมพอได้ป่าได้ปนอยู่นะคะเนาะ แอดมินหน่อยขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ถือทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาบัดที่นี้ท่านผู้ชมมารับชมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านแรกของแม่นางท่านผู้ชม แม่นางงวดที่ผ่านมาแตกบนลางเด้อค่ะเด้อ แม่นางเลขวินงวดนี้นะคะ เลขแม่กลับมาเดินดีแล้วเด้อท่านผู้ชมอย่าเผลอนะคะ อย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชม เลขวินงวดนี้ ได้เด่นเก้า แปด ห้า สี่ สองศูนย์ เลขติด สาม หก เจ็ด วิ่งรูด สองกับสี่ จับคู่ ห้าสอง แปดสอง สี่สอง เก้าเก้า และเก้าสอง สามตัวมีแปดเก้าศูนย์ ห้าแปดเจ็ด สี่ตัว ห้าแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสามหกเจ็ดนะคะ อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อสำหรับแนวทางแม่นาง แอดมินหน่อยขอขอบคุณแนวทางแม่นางด้วยค่ะเด้อแล้วก็ พ่อกมสิบ ปู่สังขะด้วยนะคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อท่านผู้ชมของแม่นาง ต่อมาของ พ่อกมสิบนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาของพ่อกมสิบบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมพ่อกมสิบเข้าแต่ เลขหลักหน่วยบนล่างเด้อท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาของพ่อกมสิบเป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด่น เน้นเจาะไม่เข้านะคะเข้าไปที่หลักหน่วยบนล่าง สำหรับสูตรหลักหน่วยบนล่างสูตรใหม่ของพ่อกมสิบกอดข้อกันมาได้เด้อท่านผู้ชม งวดนี้เลขเด่นพ่อกมสิบเด่นเจ็ดกับหกนะคะบนล่าง จับคู่มีเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าหกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดและหกเก้านะคะเก้าเก้านี่น้องหน่อยเขียนผิดเด้อท่านผู้ชม หน่วยบนล่าง งวดนี้พอ เน้นย้ำมาเน้นล่างเด้อท่านผู้ชมหลักหน่วยบนล่างเน้นล่างนะคะ ชุดเจาะนี่ก็เน้นล่างเด้อท่านผู้ชมเป็นบนล่างแต่เน้นล่างนะคะหลักหน่วยบนล่างงวดนี้ได้เด่นแปดเก้าห้าเจ็ดหกนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาของปู่สังขะท่านผู้ชม เลขเด่นเดินดีมากของปู่สังขะอย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชม ปู่สังขะนะคะ ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเลขเด่นยังเดินดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่เจาะบ่แตกท่านผู้ชม ปู่สังขะเอาให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็สรุปไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายันลืมท่านผู้ชมยันพ่อแม่พี่น้องลืม แนวทางสถิติของปู่เลขเด่นเดินดีมากเด้อค่ะเด้อ เน้นที่เลขเด่นสามตัวท่านผู้ชมสามตัวนี่ล่ะต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวท่านผู้ชม เด่นเดินดีมากเลยนะคะ เจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่นสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวหรือสองตัวกอดคอกันมาแต่ว่าสามตัวนี้บ่เคยกอดคอกันมาสามตัวจ้าเทียเด้อท่านผู้ชม เคยกอดคอมา แต่สองตัวท่านผู้ชมอย่างเช่นสอง สาม สอง สี่ สาม สี่มาได้เด้อท่านผู้ชม จับคู่มีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม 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 สี่ สาม ห้า สี่ สาม สี่ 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 ห้าบนล่างไปกลับด้วยนะคะงวดนี้ปูบ่มีสามตัวเด้อท่านผู้ชมมีแต่ชุดสองตัวเน้นเจาะไปที่สาม สี่ กับสี่ ห้านะคะ บนล่างไปกลับเด้อท่านผู้ชมเน้น เลขเด่นต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวพ่อแม่พี่น้องได้เลขเด่นเจ้าของที่วัดเดินดีๆมาจับใส่กับของปู่ด้วยค่ะเด้อเด่นปู่สังขะเดินดีมากเลยนะคะสอง สาม สี่ต้องมีให้เห็นแน่นอน หนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางปู่สังขะท่านผู้ชมคลิปนี้ร่วมสามสำนักแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณ ร่วมทั้งสามสำนักเด้อค่ะเด้อขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ